วันนี้มีเมนูก๋วยจั๊บ อย่าพึ่งเดี๋ยวน้ำลายกระเด็นลง่
ใช
วิแม่ครัวคนเดิมของเรานะคะ
เออ
แม่ครัวอ้อย
งานไหนก็คือเธอ
วันนี้วันนี้มีปาร์ตี้เล็ก ๆ อีกแล้ว น่ากินมาก สุดยอด เลยแล้วไปเอาเลือดมาจากไหนเอ๊ะ
ชีชีวิตนี้ขาดครัวแล้วไม่สดชื่น
ที่ ร้าน ร้านเอเชียที่บานโหบไหม
อืม ชีวิตติดครัวจริง
ชีวิตติดครัว
อืม
ๆ นี่ค่ะ ดูค่ะ
ที่มีที่เดียวร้านเอเชียที่ที่บานโหบใช่
หายากด้วยนะเลือดหมูใช่ไหมหรือว่าเลือดไก่
เลือดหมูค่ะเลือดหมู
เนี่ยเห็นไหมก๋วยจั๊บที่นี่นะเนี่ย ไม่ค่อยได้กินนะก๋วยจั๊บที่ใส่เครื่องครบอ่ะแบบมีเลือดมีอะไรเหมือนบ้านเราอ่ะ
อืมเหมือนเหมือนบ้านเราเลย
อืม
เอาเลยค่ะ
สุดยอด
หยิบเลยค่
เดี๋ยวเราไปกิน
ช้อน
ะ
ก๋วยจั๊บกันเลยค่ะ
เอาไปยังคะ
เห็นไหมคะสุดยอด
Guten Appetit ค่ะ
กุดอปจิตอ่ามื้อนี้พิเศษมาเยี่ยมบ้านเพื่อนอีกแล้ว
มื้อนี้พิเศษ เยี่ยมบ้านเพื่อน
เขาทำก๋วยจั๊บ
ใช่ไหม
AI
อะไรอ่ะ ถ่ายรูปเลยนะ
อืม ต้องเอาจากพื้นที่สูง
นี่ค่ะ แล้วส่งให้ด้วยนะ แล้ว
มันชอบคล้ายๆกันแต่มันต้องมันถึงไม่ได้มาเจอกันนะนะรสชาติดีเนาะ
มา ของเรา
โอไหม
มาก มาก
ใช้เหมือนกันแต่ไม่ได้ใช้เรื่อง YouTube
อืม แซ่บเวอร์ค่ะก๋วยจั๊บเสร็จแล้วเราก็จะต่อด้วยปอเปี๊ยะสด เดี๋ยวเราจะห่อปอเปี๊ยะสดนะคะ มีกุ้ง มีไก่นะคะ ไก่ต้มหั่นนะ มีเส้นหมี่เวียดนาม อันนี้ก็เป็นแผ่นปอเปี๊ยะเมนูต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะห่อปอเปี๊ยะสดกันนะคะ นี่ค่ะ
ให้ให้ตามัน หรือไอ้เล็กไอ้
อยาก
อันนี้สวย
เล็ก
นวดไหม
โชว์ได้
ก็โออยู่อยากแต่ถ้าจะให้ดีต้องเอาด้านด้านสีส้ม
ไอ้เล็กบ่นปวดหลัง
อ๋อใช่เออใช่เดี๋ยวทำใหม่นะคะ
ออกข้างนอก อ่า
รออันอันต่อไปจะสวยสวย
ให้ ก็สามสิบสี่องศาแล้วตอนเนี้ย
ใช่ใช่
ออกไปดูข้างนอก
กำลังได้ที่เลย เดี๋ยวห่อ
ไม่เป็นไรของพี่ก็
อันนี้ช่างช่างมาทางนี้แล้วเราก็ต้องหัน
ตามเหรอ
เขาบอกว่า
เดี๋ยว ค่ะ
แบบเนาะสุดยอด
อุ่น
มาใกล้ๆมาใกล้ๆกันหน่อย
อ่า
มา
ใกล้ๆ พี่อ้อยเอามา
เนี่ยถ่ายรูปสองสาวเออไอ้ตาตา
อ่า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  เอาโทรศัพท์ตัวเองมาของตัวเอง
เออ
โทรศัพท์อยู่ไหน
โทรศัพท์
ใครเล่นโทรศัพท์อยู่หาไม่เจอไม่ไปหรอ
นี่ไงตายแล้วทำไมอ่ะ
มีหน้าก็แก๊งเขาสวยอยู่วันนี้
หยิบได้ไหม
ทำยังไงให้มันเป็นภูเขาอะพี่ ใครเป็นคนพูดเพื่อสุขภาพ
เขานี่แหละอืม
โอ้ยคุณนายเอ
เขาเขาจะเน้นสุขภาพไง
อืม
ไม่เป็นไรขำๆด้วยอ่ะ
อืม
อะไรนะปอเปี๊ยะสด กุ้งแช่น้ำปลา น้ำจิ้มจากแม่ครัวอ้อย คนเดิมนะคะ
แม่ครัวอ้อย
เราก็มากินอาหารว่างนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าอาหารว่างนะ มันก็ไม่ว่างนะเนี่ยเต็มจาน
ห้ามอีกแล้วค่ะ
อ๋อ อันนั้นคืออะไรคะ เพื่อสุขภาพอืม
น้ำใบเตยค่ะ
นึกว่าเบียร์
อ้อ
กำลังว่าอะถ้าเพื่อสุขภาพมันคือเบียร์ใช่ไหม
เบียร์เบียร์ต้องสุขภาพตอนเย็น
อันนี้ช้อนกลางนะ
อืมสายสุขภาพน้ำใบเตยกับตะไคร้
ๆจ้า อย่า
หอมมากเลยนอนนานนอนไม่ได้
อืม
เนี่ยค่ะบรรยากาศ
เรานั่ง
ก็ก็บังเกอร์มันก็ต้องมีเขาเป็นสนามรบน่ะ
นี่ไง เดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูทะเลสาบกันนะคะ วันนี้ออกมานอกเมือง
เขาเป็นสนามรบไง
อืม เดี๋ยวไปเดินดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
เคยได้ยินเขาไปจับแย้กินกัน
เรียก ฮัลโหล
ฮัลโหล
อึ่งอ่างก็อึ่งอ่างสิคะ กระปอมก็คือกระปอมค่ะ
ที่เราจะไปสถานที่สำหรับไฮโซ
มัวแต่ถ่าย เดินลงไปตรงหลุมนั่น
อืม
สถานที่ที่ไฮโซเขาไปกัน
อ๋อวันนี้เรา
ก็ฮาเลยนะ
แล้วล่ะค่ะ
จะไปอาอา
ครั้งแรกเมื่อกี้ชวนมาเหมือนจะพาไปนั่งแบบสถานแบบ
สมาชิก สมาชิกของเรา วันนี้เราจะไปตะลุยนะคะ
เออ
พาไปตะลุยที่ทะเลสาบ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
จ้า
เดี๋ยวเจอกันที่ทะเลสาบนะคะ นี่ค่ะทางลงไปที่ทะเลสาบ
วงกลมเลย
ระวังนะคะมาดงมาดาม นี่ค่ะ เดินลงมา
เลี้ยวขวาไปทางขวาดีกว่า
โอ้ยดูวิวทะเลสาบค่ะ
เนี่ยรอบเลยเนี่ยแต่แต่เดินไม่ไหวหรอกมันกว้าง
สวยมาก
เดินไม่ไหว
อืม
เออแต่ว่ามีหลายมุมให้นั่งเล่นไง
อืม สวยสวย นี่ค่ะ น้ำใสเนาะพูดได้
ไหนไอ้ไปปิ้งย่างตรงนู้นแน่ๆเลยถ้าจำไม่ผิด
เออใช่
ไม่ไม่แน่ใจ อะไร
น้ำ
ไปทางนี้
ทะเลสาบ
ชายน้ำ
ลงไปว่ายไหม ทะเลสาบ อะไรคะ
เพราะเราก็มานั่งขอ
อันนี้เป็นไอศครีมของรัสเซียนะคะ อันนี้ไม่เคยลองเลยค่ะ อันนี้ครั้งแรกนะคะเดี๋ยวเรามารีวิวการกินไอศครีมของรัสเซียนะคะ
ครั้งแรก ครั้งแรกครั้งแรก อันนี้ด้วยค่ะ รัสเซียค่ะ
อันนี้ก็น่ากินมาก อันนี้ไปร้านอ่ารัสเซียมานะคะ
อันนี้ด้วยค่ะ
อันนี้มันอารมณ์เหมือนอันนี้ของบ้านเราเนาะ
จ้า
อะไรนะขนมปังที่เป็นไส้ครีมเขาเรียกอะไรนะ
อ่า อ่าไปะเอาช้อนป่ะ เอาช้อนไปสามคันเพราะลองทุกคน
อันนี้น่าสนใจมาก กินตรงระเบียงบ้านนอกจัดไป
โอ้มีความสุขนะวันนี้เนาะ
นี่ค่ะ โอ้ยมานั่งกินระเบียงแล้วก็รับชมวิวสวยๆนี่ค่ะ ดูวิวข้างนอกทิวทัศน์ นี่ค่ะอืมเป็นไงบ้างคะมาดาม
อืม
อร่อย สุดยอดเลยเหรอครีมอ่ะ
นุ่มนวล กะทิอ่ะ
อ๋อ
กะทิอ่ะ
ไอศครีมกะทิแบบไอศครีมกะทิบ้านเราใช่ไหม
อืม พี่กะทิ ช้อนใครช้อนมันเลยอ่ะ
อืม ถ้าถ้ากะทินี่สุดยอดเลยชอบกินอ่ะ
อืม
ของรัสเซียค่ะ
อืม
ที่นี่นี่ค่ะ
เนี่ยช้อน
พี่พี่อ้อยอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ
ขนมปังที่ว่ามันเป็นกรวยแล้วก็ใส่ครีมข้างในอ่ะ อ่าที่บ้านเราเขาทำกินกันนะ
ดูก่อน ของเด็กๆอ่ะ
ขนมพี่ไม่ค่อยคุ้นอ่ะ
เออ
เนี่ย
ต้องถามไอ้ตา
อืม อันนี้ก็อร่อย เดี๋ยวลองลองอันนี้ก่อนนะคะ
แล้วอันนี้เราทำไง
เขาเรียกอะไร
ว่าเป็นยัง
อืม
นะตา
ไงบ้าง
ฮะ
ต้องถามไอ้เอตา
นี่ค่ะ
พี่เป็นคนไม่กินหนูช็อกโกแลต
อร่อยมากเลยอ่ะ
อุ้ย
ด้วยน่ะ
มันเข้าท่าดูเด้
เออ อันนี้ครีมมันเป็นเหมือนอะไรช็อกโกแลตเหรอ
เออ อ่า เอาไปหน่อย
อืม
ขอบคุณค่ะ
มันเป็นเหมือนของเด็กอะของเด็กอะ
อืม แต่อันนี้อร่อยมากค่ะ
อืม อันนี้อร่อย
เหรอ เป็นกะทิเหรอ
ไอศครีมอันนี้อร่อยมาก
อืม
เนี่ย
เมื่อกี้เขาโฆษณาอันนี้วันนี้เลย
เนี่ยอร่อย
อืม
ลองเลยพี่
อืม
โอเค โอเค
อืม
ตุ่มตาด้วย
อืมอันนี้แก้วหนูนะเนี่ย
อืม
อร่อย อันนี้อร่อย รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อย
วิสุดยอดเลยใช่ไหมอร่อยมาก
อืม อร่อยจริง
เนี่ยครั้งแรกในชีวิตนะคะ ไม่เคยกินเลยไอศครีมของรัสเซียนะคะ เมื่อกี้ไปซื้อที่ร้านรัสเซียมา
ๆเหมือนกะทิ สด
เหมือนไอไอศครีมกะทิสดบ้านเรารสชาติ
ๆอืม
แต่ว่ามันจะมัน
อืม
ละมุนกว่า
อืม
เนาะ
ใช่
มันจะนวลนิ่มนวลอยู่ในปากอ่ะ
หอมด้วย
อืมอร่อย
ออกหอมหอม
อร่อยค่ะ โอ้อันนี้นะคะ เราเป็นอะไรที่ภูมิใจนำเสนอมากไอศครีมของอารัสเซียนะคะ
อุ้ยอร่อยอ่ะอันนี้อันนี้อร่อยอันนี้อันนี้หนูกินแล้ว
ไม่เคยกินมาก ดูหน้าตาสีสันค่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวจะลอง
ไหนมาเขาชิมหน่อยเราจะได้รู้รสชาติมันไงเดี๋ยว
อันนี้อันนี้หมู
เอาตัก
เรามาจิ้มตรงนี้ดีกว่า
ใหญ่
ไอศ
อืม
นี่อร่อยมาก
ครีมมันม่วง
อย่าสีสวยมากอ่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
อันนี้อร่อย
คิดถึงมันม่วงบ้านเรา
อันนี้อร่อย
กินไอติม
แล้วกันแล้วกัน
เล็กอ่ะ
อร่อยกัน เหมือนเด็กๆเลยอะ
อืม
เมื่อกี้เราข้ามทวีปอเมริกาไปแล้ว
เล่น เล่นน้ำเหนื่อยแล้ว
บอกเขาว่าเราเรามีพูลอยู่ในบ้าน เราไม่ได้เราไม่ได้ไป
อืม อืม
ไปเล่นพูลข้างนอก
เปล่าวะ อืม
ฟ้าใสมากเหมือน
เออ
เหมือนเรากำลังอยู่กันที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เรามาพักร้อนทำงานเหนื่อยมาทั้งวัน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว น่าสงสารเอาแล้ว
กินไอติม ขออนุญาตจัดการไอศครีมรัสเซียก่อนนะคะ
อืม
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ
จ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
กิ้งกิ้งกิ้ง
ค่ะ
รถเที่ยวกลับค่ะ
ตอนนี้เราเดินทางกลับกันแล้วนะคะ สู่ภูมิลำเนา
ข้างหลังค่ะ
โน่นค่ะ คุณแม่ครัวหัวป่านะคะ นั่งด้านหลัง วันนี้เราได้นั่งรถดูดูรถสิคะ
VIP
VIP มากเลยค่ะ ปกติจะเป็นนั่งรถบัสอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น มีรถแบบนี้มาส่ง
สนุกดีค่ะวันนี้สนุกมาก
มีแอร์ด้วยค่ะวันนี้
มีแอร์ด้วย
มาก
ปกติรถที่นี่จะไม่มีแอร์
อะไร
อันนี้เหมือนประมาณว่าปอบ้านเรา เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย